มีโอกาสนะครับก็กราบเข้ามากราบสักการะขอศีลขอปอนเปิ้นได้นะครับนะผมเชื่อแน่ว่าเปิ้นเป็นเสาสะดือเมืองของเฮาหรือเนี่ย เปิ้นจะดูแลรักษาเฮานะครับสมัยก่อนนะครับเฮาอาจจะหลงลืมเปิ้นไว้ห้องนะครับก็เมื่อกี้ผมก็กราบขอขมาเปิ้นแทนพ่อแม่พี่น้องทุกคนละนะครับ
ดีเจ้าท่านผู้ชมเจ้า วันนี้ saojee มาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างสะดือเมืองภูกามยาว ซึ่งจะมีการอัญเชิญ เพื่อที่จะเอามาประดิษฐานณจุดแห่งนี้เจ้า ซึ่งอยู่ด้านหน้าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาเจ้า ในช่วงระยะเวลาประมาณ10 วันเนาะหรือว่าอาทิตย์กว่าๆปรากฏว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปเยอะเลย ฐานเจ้าคือตรงบนตรงเนี้ยค่ะ เป็นรูปเป็นร่างเนาะ จากคนงานก็กำลังเร่งดำเนินการ เจอคุณสัญญาทองนอกเจ้า เข้ามากำกับ มาควบคุมงานก่อสร้าง ตรงนี้ถ้าเกิดท่านยังบ่เคยมาเนาะ ตอนที่ด้านหน้าของสำนักงานวัฒนธรรมเพิ่นจะรื้อฮั้วออกหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ให้ท่านได้ดูด้านหน้าที่เพิ่นได้รื้อฮั้ว เพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยเป็นจุดเด่น ไข่ไปไข่มาลูกหลานเจ้าพะเยาหรือแม้แต่ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนอื่นๆมาก็จะได้เห็น ความโดดเด่นสวยงามของสะดือเมืองเจ้า เดี๋ยวจะพาไปชมสะดือเมืองจุดติดตั้งณปัจจุบันว่าอยู่ตรงไหน saojee กำลังเดินลงถนนมา ตรงนี้ค่ะ แสงอาจจะ เวอร์ไปบางจุดนี่คือ สถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยาเจ้า นี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงที่ผมอาจจะมืดหน่อยเนาะ นี่ด้านหน้าเจ้า นี่ไง ด้านหน้ารื้อรั้วออกหมดแล้วเหลือแต่เนิน ตรงนี้ถ้าสร้างเสร็จนะตรงนี้จะเด่นมากเป็นชัยภูมิที่ ทำเลดีเจ้าเห็น ภาพรวม อย่างคร่าวๆของเมืองพะเยา เดินเร็วไปเหรอ <laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดป้ายประชาสัมพันธ์ จะเห็นจ้ะ ว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ นี่ไง โครงการบูรณะฟื้นฟูบูรณะสะดือเมืองภูกามยาว พระบรมราชานุสาวรีย์ สามวีรกษัตริย์แห่งอาณาจักรภูกามยาวหมายความว่า เงินที่เหลือจากการก่อสร้างสะดือเมืองตรงเนี้ยเนาะ สะดือเมืองภูกามยาวที่จะมีการย้ายเข้ามานี่นะเพิ่นก็จะไปจะสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ของอาณาจักรภูกามยาวเจ้า ท่านสามารถที่จะร่วมบริจาคได้เลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ตามเลขที่ที่ขึ้นมาตรงนี้ชื่อบัญชี ก่อสร้างสะดือเมืองและพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งอาณาจักรภูกามยาว จะมีพิธีบวงสรวง 16 กันยายน มาตั้งนี้ก็จะเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า จุดติดตั้งของ สะดือเมืองที่เปิ่นจะอัญเชิญขึ้นไปอยู่ตรงไหนเจ้า ตอนนี้เรามาตีหน้าสำนักงานวัฒนธรรมละนี่คือสำนักงานวัฒนธรรมในทางขึ้นจะเป็นเนินขึ้นไปเนาะ ตรงมาอาจจะมีหลายคนบอกเคยสังเกต saojee ก็บอกเคยสังเกตเหมือนกันและหันไปทางซ้ายมือนิดนึง เจ๊ก้อยหันไปนี่ไง นี่แหละเจ้าเสา ที่เขาหันนี่แหละ คือเสาสะดือ มาโหง่ายจากจุดไหนมาก็เริ่มเพราะว่าเขากะ เคยเห็นเนาะ เนี่ยค่ะจะมีเสาเล็กๆอยู่ หนึ่งเสา แล้วนี่คือ ไม่แน่ใจว่าสมัยตะก้อนนี่ เสานี่จะสูงหรือว่าใหญ่กว่านี่กออีนะ เพราะว่าผ่านวันแล้วก็เวลามาค่อนข้างจะเนิ่นนานนับร้อยปีเจ้าคนคาดเดาว่ามากกว่า700 ปีอีนะ นี่จะอัญเชิญไปในที่ที่เหมาะสมเพราะว่าตรงเนี้ย มันมีใครหันแล้วก็มาสง่างามนะเจ้าในความต้องการของลูกหลานพะเยาแล้วก็ผู้ที่พบเห็นบอกว่าน่าจะอัญเชิญไปประดิษฐานยังจุดที่เหมาะสมที่เขากำลัง ก่อสร้างกันในเวลานี้เจ้า ค่ะรถออกไปแล้วแพนกล้องมาเร็วนิดนึง นี่ไงตรงเนี้ย ที่เขาไปสัมภาษณ์ที่ สัญญาทองนอก ซึ่งก็เป็นภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้มีการก่อสร้าง ที่ประดิษฐานของสะดือเมืองภูกามยาวเจ้า ตอนนี้กำลังคุมงานก่อสร้างอยู่ พี่สวัสดีค่ะ ขออนุญาต เป็นไงบ้าง จากการที่เราเดินหน้าเพื่อผลักดันให้มีการอัญเชิญ สะดือเมืองไว้ตรงนี้ค่ะ
การเชิญสะดือเมืองตรงนี้นี่ตามที่ท่านผู้ว่ากล่าวนะครับ ว่าที่ประชุมก็ว่าน่าจะเชิญวันที่ 16 แต่เนื่องจากว่าโครงการนี้เรากำลังลุยงานก่อสร้างมาได้10
ค่ะ
กว่าวัน นะครับ ก็คิดว่าในแต่ละวันนี้ก็ได้ทางอำเภอนะครับ ทางอำเภอได้เกณฑ์ทางตำบลมาทุกตำบลนะครับ ทุกวันนะครับ
ค่ะ
มาช่วยงานเนื่องจากว่าช่าง พะเยาเราเนี่ยมันมีน้อยแล้วก็ส่วนมากก็จะติดงานกันหมด วันนี้ก็ถือเป็นงานบุญงานอาสาก็ เอาทีมงานเก่าๆที่ช่วยได้มาช่วย แล้วก็โชคดีที่ทางผู้ว่า
ค่ะ
ท่านขอให้นายอำเภอช่วยนายอำเภอก็ขอทุกตำบลในอำเภอเมืองมาสลับกันช่วย
อ่าฮะ
นะครับ ก็เรามีพนักงานมีคนงานเยอะขึ้นทำให้งานเรารวดเร็วขึ้น ไม่งั้นงานพวกนี้ทำ10 กว่าวันไม่ได้ครับ งานนี้ต้องเป็นเดือนนะครับ ถึงจะทำได้
ใช่
นะครับ เพราะงั้นเราทำงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช้วัสดุอย่างดีนะครับ แล้วก็ ทำมากกว่าแบบทั่วไป 100% ทุนจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าไม่ว่าเหล็กไม่ว่าปูนไม่ว่าอะไรต่างๆ ใช้ความมาตรฐานเนื่องจากอายุตรงนี้คงอยู่เป็นพันปีนะครับ พวกเราก็ดีใจแล้วก็ถือว่ามีบุญที่ได้มาร่วมกันสร้าง สะดือเมืองโบราณตรงนี้นะครับเพราะงั้นทางผู้ว่าเองท่านก็ตั้งความหวังว่าถึงท่านมาอยู่ไม่นาน
ค่ะ
แต่ได้ท่านได้ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่คิดจะทำนะครับ อาจารย์เกรียงศักดิ์เป็นผู้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ตรงนี้ดี เพราะฉะนั้นพวกเรามั่นใจว่าตรงนี้ของแท้ของจริงของโบราณจริงของสะดือภูกามยาวจริง
ค่ะ
นะครับ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยมาทำตั้งอยู่ตรงนี้ สวยมากครับ ต่อไปจุดนี้จะเป็นจุดเด่นของพะเยานะครับ นอกจากกวานพะเยาแล้วก็จะเป็นสะดือเมืองตัวนี้จุดเด่นของพะเยา วิ่งเข้าพะเยาปุ๊บจะเจอจุดนี้นะครับซึ่งงามสง่า
ค่ะ
ขอให้ชาวพะเยาเรา จงภูมิใจครับว่าเรามีสะดือโบราณของภูกามยาว ซึ่งเก่าแก่มาก
อือฮึค่ะ เริ่มตั้งแต่ที่เราได้มีการเรียกได้ว่าตั้งแต่มีแนวคิดจนถึงปัจจุบันใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเริ่มสร้าง
ใช้เวลา ประชุมกัน 2-3 ครั้งน่าจะประมาณสัก2 เดือนกว่านะประชุมกันแต่ว่าพอเริ่มตัดสินใจจะทำเองเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนทีนะ
อ๋อเหรอคะ
ตั้งแต่ตัดสินใจทำไม่ถึงเดือนแต่ว่าคิดจะทำหาข้อมูลวางแผนเรื่องอะไรการกว่าจะสรุปตัดสินใจว่าทำเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ถึงเดือนนี่ผมพอผู้ว่าอนุมัติตึ้งก็เตรียมหน่วยงานวางแผนว่าจะเอาใครทำผมก็เลย อาสานะผู้ว่าก็ขอให้มาช่วยผมก็เลยอาสามาเป็นผู้บริหารและก็เป็นคนจัดการหน้างาน
ค่ะ ค่ะ
สร้างจนกว่าจะแล้วเสร็จตอนนี้เราก็ทำก่อสร้างจริงๆได้มา10 กว่าวันแต่ก็จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่เอาต้นไม้ปรับดินอะไรนี่ประมาณ20
ค่ะ
กว่าวันแล้วครับ
อ๋อ
นะครับนี่เป็นงานรวดเร็วมากเพราะว่า
เร็วมาก
เราถือว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะไม่ทำให้แบบธรรมชาติเราทำให้มันแบบไม่ธรรมชาติ
ค่ะ
รวดเร็วนะครับทำงานรวดเร็วคนงานทุกคนก็ดีใจฮะเขาได้ทำงานด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยที่ได้ร่วมกันสร้างเพราะว่าในชีวิตพวกเราเมืองนี้นะ
อือฮะ
สร้างได้ที่เดียวครั้งเดียวเท่านั้น
อ่าฮะ
นะครับนี่คือสิ่งที่ภูมิใจ
อืมเห็นบอกว่าไม่ได้ใช้งบของราชการเลย
อ๋อตรงนี้ไม่ได้ใช้งบราชการแม้แต่บาทเดียวครับแต่ขอความร่วมมือช่วยเหลือเครื่องจักรอบจ.ก็ดีนะครับทางอำเภอก็ดีทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีของอำเภอเมืองแล้วก็ ร้านค้าต่างๆที่เขาสนับสนุนนะครับทำบุญในเรื่องบางคนขายปูนมา15 คิวทำบุญ5 คิว
ค่ะ
ขายมา20 คิวทำบุญ5 คิวเนี่ยเราก็ทางผมเองก็ที่ไหนทำบุญผมก็พยายามไปสนับสนุนสินค้าของเขาเพื่อให้เขาได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับ
อือฮึ
ดีมากครับตอนนี้ไม่ใช้เงินราชการทักบาทเลยครับตอนนี้น่าจะหมดงบไป ถ้าผมวิเคราะห์แล้วทั้งค่าแรงค่าของตอนนี้น่าจะหมดไปอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่า 300,000 แล้วครับ
อืมนะ
300,000 ได้งบที่ตั้งไว้ 500,000 ยังไงก็ใช้ไม่หมดครับไม่หมดครับไม่หมดเหลืออยู่ผมรับประกันเหลือทำเสร็จ
ค่ะ
เดี๋ยววันที่6ที่7นี้ตรงนี้จะพร้อมหมดวันที่10นี่จะงามสง่าเลยนะครับจะเสร็จวันที่10นี่เสร็จหมด
เหรอคะ ณวันที่เราสัมภาษณ์ที่สัญญาในวันนี้วันที่4เนาะ
วันนี้วันที่
4 กันยา
4ครับวันที่4กันยายนแต่ผมมองว่าอีก6วันข้างหน้าในตรงนี้ต้องเสร็จหมดนะครับต้องเสร็จหมดนะครับต้องอยู่สง่างามเลยไม่ว่าแต่งหญ้าแต่งไรปลูกหญ้าปลูกเยอะทุกอย่างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผมวางไว้นะเสร็จหมดถ้าฝนพายุไม่ลง
อ๋อ
เดดไลน์ผมกำหนดไว้
ที่อยู่ข้างหัวนะครับอยู่ใกล้อาคารเนาะ ก็มีความทางจังหวัดก็มีความประสงค์ที่จะเอาเปิ่นไปอยู่ในสถานที่เหมาะขึ้นพอดีมีเจ้าบ้านเปิ่นแจ้งเรื่องมานะครับว่าเปิ่นอยู่ในตีบเปิ้งง่ายๆนะครับเนาะครับท่านผู้ชมเดินตัวทับผมมาตั้งเพศนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับนะอันนี้เดิมทีนี่เป็นสนามหญ้าบดายนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขากำลังทำเป็นรูปทรงคล้ายๆกับเขาพระสุเมรุเนาะอาศัยลักเขาพระสุเมรุคือเป็นสวรรค์ชั้นฟ้านะครับ ขึ้นไป6ชั้นนะครับแล้วก็มีเสาสะดือเมืองเนี่ย วันที่16กันยานี่เวลา 9:01 น.เนี่ยเขาจะอัญเชิญเปิ้นเนี่ยทำการย้ายเปิ้นขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับถ้าพ่อแม่ดูพี่น้องดูตัวให้ผมเนี่ยเห็นไหมครับที่บนยอดจะมีเสาเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับพร้อมกับเสาบริวารนะครับนี่เป็นมีเสาบริวารอยู่1 2อยู่ด้านหลังจุดหนึ่งนะครับจะขึ้นไปอยู่ด้วยกันเนาะก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมงานกันโดยพร้อมเพรียงเนาะวันที่ วันพฤหัสตี้ 16 เดือนนี้นะครับเนาะ เวลา 9 โมง 1 นาที รูปแบบก๋านออกแบบเฮานะครับ ก็จะเป๋นสี่เหลี่ยมใหญ่ก่อนนะครับเนาะ ความกว้างความยาวเนี่ยก็ 13 เมตร 31 เซน จากนั้นก็ค่อยๆ ขึ้นเป๋นวง วง วงขึ้นไปทั้งหมดหกจั๊นด้วยกั๋น แล้วก็อัญเชิญเปิ้นไปข้างบนนะครับ ระยะเวลาก่อสร้างนะครับ จริงๆ เริ่มงานตั้งแต่วันตี้ 16 สิงหา แต่กว่าจะได้ลงคอนกรีตลงฐานรากนี่ก็น่าจะ 20 ป๋ายละ ก๋านทำงานก่อสร้างแต๊ก็บ่เกิน 2-3 อาทิตย์เต้าอั้นนะครับ อย่างมากคือ 3 อาทิตย์ เพราะว่ากำหนดเฮาจะต้องแล้วเสร็จ น่าจะบ่เกินวันตี้ 10 11 12 เนี่ย ประมาณเนี่ยนะครับเนาะ เพราะเฮาต้องเตรียมพื้นที่แหมนะครับ ปรับพื้นที่ ปลูกหญ้าปลูกหยัง เพื่อจะเตรียมรับงานวันตี้ 16 วันตี้ 15 14 เนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งเต็นท์ตั้งจัดแจงพื้นที่ละ ฉะนั้นงานนี้เหมือนดังเนรมิตนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องมีโอกาสนะครับ ก็เข้ามากราบสักการะขอศีลขอปอน ขอปอนเปิ้นได้นะครับนะ ผมเจื้อแน่ว่าเปิ้นเป๋นเสาสะดือเมืองของเฮา หรือเนี่ย เปิ้นจะดูแลรักษาเฮานะครับ สมัยก่อนนะครับ เฮาอาจจะหลงลืมเปิ้นไปพ่องนะครับ ก็ตะกี้ผมก็กราบขอขมาเปิ้นแตนพ่อแม่พี่น้องทุกคนละนะครับ มีโอกาสก็เข้ามากราบสักการะ ต่อไปเปิ้นจะอยู่บริเวณนี้ครับ จะแจ้งลึ่งนะครับ จะสว่างจะสดใส กลางคืนจะมีไฟส่องสว่างเนาะ ศิลาแลงเนี่ย ตี้ตะกี้ผมไปดูมาละ เนี่ยเอามาจากก๋ำแพงเพชรนะครับ ค่าศิลาแลงรวมค่าขนส่งน่าจะประมาณ 100,000 อะ ตางก๋ำแพงเพชรเปิ้นก็จ้วยมาเนาะ เพราะเปิ้นหันความตั้งใจ๋ของพ่อแม่พี่น้องจาวพะเยาด้วยกั๋นนะ
เป๋นจาใดเจ้าท่านผู้ชมเจ้า ปอตี้จะได้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับก๋านอัญเชิญสะดือเมืองตี้จะมาประดิษฐานยังจุดแห่งนี้แล้วนะเจ้า จากผู้ตี้มีส่วนร่วมในก๋านผลักดัน แล้วก็มีส่วนร่วมในก๋านฟื้นฟูบูรณะสะดือเมืองภูกามยาวเจ้า เดี๋ยวจะใดแล้วก็ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาของก๋านขับเคลื่อน อยากจะมีส่วนร่วมก็เจิญได้เลยนะเจ้า ร่วมบริจาคกั๋นได้เนาะ กับโครงก๋านฟื้นฟูบูรณะสะดือเมืองภูกามยาว เลขตี้บัญชีธนาคารกรุงไทยเจ้า 6608675402 จื้อบัญชีว่าโครงก๋านก่อสร้างสะดือเมือง อี้ก็ปอแล้วเนาะ เป๋นของกรุงไทยนะเจ้า จะใดก็อยากจะมีส่วนร่วม จะเป๋นคนพะเยาหรือว่าคนนักท่องเที่ยวก็ได้ เกยมาแอ่วพะเยา และอยากจะหันแบบเมืองพะเยาหื้อน่าอยู่ เพราะว่าเมืองพะเยาเฮาก็เป๋นเมืองน้อยๆ เนาะ อาจจะคนฮู้จักบ่ใค่นักอี้นะเจ้า ถ้าได้มีส่วนเกี่ยวข้องอี้เนาะ หรือลูกหลานคนพะเยาก็แล้วแต่ หรืออยากจะเยียะหยังก็แล้วแต่ตี้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของจุดใดจุดนึ่งของเมืองไทยก็เจิญได้เลยเจ้า วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเจ้าตี้ติดตามฮับชมช่อง saojee เจ้า เจ้า มีกิจกรรมอะหยังเฮาจะมานำเสนอหื้อท่านผู้ชมได้ฮับชมกั๋นแหมเจ้า วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและก็สวัสดีเจ้า